วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะมาดูมันสำปะหลังบ้างขออนุญาตครับรบกวนแนะนำชื่อกับผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออารมณ์สุวรรณนารีนะคะอยู่ตำบลภูน้ำหยดค่ะอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ก็ มันสำปะหลังด้านหลังนี้จะปีที่สอง
ปีที่สองค่ะมันอันนี้4 เดือนค่ะ
4 เดือน
ค่ะ
4 เดือนนี่สูงขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ค่ะ
สูงมากเลยสูงเท่ากับมันข้างๆอ่ะกี่เดือนข้างๆเขากี่เดือนเนี่ย้
ขางๆนั้น8 เดือนค่ะ
8 เดือนแต่เรา4 เดือนนี่สูงเท่าเขาเลยนะ
ค่ะ8 เดือนของเรา 4เดือนค่ะ
แล้วรู้จัก 4T จากไหนอะครับ
คือพี่ชายมาแนะนำให้ค่ะ
แล้วครั้งแรกที่เห็นเป็นไงครับ
ตกใจค่ะคือ แค่เนี้ย6,000อะไรประมาณเนี้ยค่ะแค่เนี้ย6,000คือ
เปิดมาข้างในเจอซองเล็กๆอีก
ค่ะ
10 ซอง
10 ซองค่ะ
ตก10 ซองก็ตกซองละ600นะ
600
ตอนนั้นในชั่วโมงนั้นเนี่ยตกซองละ600เนี่ยความรู้สึกจากใจเลย
แพง
แพง
แพง600แพงท้อง
จะเห็นผลไหม
ใช่
ก็เลยลองกับมันแปลงนี้
มาค่ะมัน
แปลงนี้พันธุ์อะไรฮะ
พันแขกขาวค่ะ
โรคและแมลงเยอะไหม
แต่ของคนอื่นเขาเป็นนะคะโรคแต่ของเราไม่เป็นเพราะว่าเราใช้ตัวนี้
อ๋อตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาโรคก็ไม่เจอแมลงก็ไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าก่อนที่จะใช้ 4T มันเนี่ย เคยได้ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่นะครับ
8 ตันค่ะพอใช้แล้วเราได้15 ตัน
รอบที่คราวที่แล้วนี่นะ
ค่ะที่ขุดปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เดี๋ยว 8 ตันกับ15 ตันนี่เกือบ 100% เลยนะ
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เท่ากับว่ารายได้เพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัวเลยนะ
ค่ะ
ในพื้นที่เท่าเดิม
พื้นที่เท่าเดิมปริมาณเพิ่มขึ้น
เกือบ 100% รายได้ชั่วโมงนั้นตื่นเต้นไหมว่าโอ้โหขุดมันมาแล้วแบบผลผลิตมันเยอะขนาดเนี้ย
ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ
ชาวบ้านเขามาดูไหมครับ
มาดูแปลงข้างๆเขาก็มาดูเขาว่าทำไมหัวมันขาวจังคือมันหัวขาวคือเปอร์เซ็นต์แป้งมันก็
มันจะดี
ดีขึ้น
ตอนนั้นขุดไปนี่ได้เปอร์เซ็นต์แป้งสักเท่าไหร่
28
ประมาณ28
ค่ะเขาขุดตอนนั้นขุดมันได้มัน7 เดือนเองค่ะที่ขุด
เอ้า7 เดือนทำไมรีบขุดอะฮะ
ก็ เศรษฐกิจค่ะร้อนค่ะ <laughs> ค่ะ
ร้ อนเงินหรือร้อนอากาศฮะ ปกติมันเราก็จะปลูกกันประมาณ10 เดือน12 เดือนขุดอะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนนั้นที่ใช้
ค่ะ
4T คือทรงมันได้
ค่ะ
หัวมันได้
เราก็ขุดเลยพอ เขามามีมาติดต่อกันหลายๆเจ้าแล้วก็ขุดเลย
แต่ถ้าเก็บทิ้งไว้อีกสักเดือน2 เดือนนี่เปอร์เซ็นต์จะขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
น้ำหนักจะขึ้นไหม
เพราะว่า ก็น่าจะได้เพราะเราฉีด
ฉีดอยู่ตลอด
โฟทีอยู่เรื่อยค่ะ
โหยขนาด7 เดือนยังได้15 ตันแล้วถ้าทิ้งไว้ครบ10 เดือนนี่มันจะไม่17-18 ตันเหรอ
ก็น่าจะได้ค่ะ
แต่ชั่วโมงนั้นนะเนาะเอาตังค์ไว้ก่อนนะเนาะ
เร่งรีบ <laughs> ชัวร์เร่งรีบ
มันผมว่าในวงการมันเนี่ยถ้าหลายๆคนได้มาเห็นวิธีการ แบบที่เกษตรกร ที่นี่ใช้นะครับคือลดปุ๋ยเคมี
ค่ะ
แล้วใช้ 4T แค่ฉีดทุก10 วันเท่านั้นเอง
10 วัน
แล้วฉีดรวมทั้งหมดกี่ครั้งนะฮะ
6 ครั้ง
6 ครั้งเองเขาก็ฉีดประมาณ2 เดือน
ก็ฉีดบางที ฉีดแปลงข้างล่างนู้นฉีดจนรถเข้าไม่ได้อะ
2 เดือนรถเข้าไม่ได้แล้ว2 เดือนนี่สูงประมาณขนาดไหนครับ
ก็สูงเลย
ท่วมเกือบท่วมหัวเลยท่ว
ระบบ จ้ะ
มอกรถเข้าไม่ได้สิรถมันเล็ก
เพราะ
ประทับใจอะไรบ้างครับ
คือมันลดค่าใช้จ่าย
ลดค่าใช้จ่าย
ค่ะแล้วก็
ลดอะไรอีก
คือคนใช้ปลอดภัย
คนใช้ปลอดภัย
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีลดไหม
ปุ๋ยเคมีก็ลด
ปุ๋ยเคมีก็ลดยาฆ่าแมลงก็ลดยาฆ่าเชื้อราก็ลดผลผลิตลดไหม
ค่ะ ลด ไม่ลดค่ะเพิ่มค่ะ
เพิ่มกี่เท่าครับ
เพิ่มเป็น2 เท่า
2 เท่านะฮะจากปกติที่คุณเคยปลูกมันสำปะหลังได้ไร่ละเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณอาจจะภูมิใจแล้วพอใจในปริมาณนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ คุณฉีดด้วย 4T เนี่ยโอกาสที่จะได้ผลผลิตมันสำปะหลัง2 เท่าเนี่ยเป็นไปได้ จริงครับเป็นไปได้ 100% แน่นอนมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ลองใช้ดูนะคะเปิดใจสักนิดนึงค่ะและคุณจะรู้ว่ามันดีจริงๆค่ะ
ครับวันนี้เราลากันไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ